เสียงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
คุณกับผู้ป่วยเป็นอะไรกันคะ
ครูค่ะ
แฟนครับ
8 ชั่วโมงที่ผ่านมามีอาการปวดหัวพูดไม่ชัดหรือชาที่แขนบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
งั้นรู้สึกเวียนศีรษะหรือคลื่นไส้ไหม
ไม่ครับ
ดูแล้วน่าจะเป็นแค่อาการบ้านหมุน หมอจะสั่งยาแก้วิงเวียนให้นะกินเมื่อจำเป็นเท่านั้น
ขอบคุณครับ
ออกจากโรงพยาบาลได้เลยครับกลับบ้านแล้วก็สังเกตอาการต่อนะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
นี่ ที่ในโรงพยาบาลนะ
ใครใช้ให้ครูเมินผมตั้งหลายวัน
踩着忐忑的节奏，没放手，也没浪费心动。